วันหนึ่งหลังเลิกเรียน เด็กชายซากีฟะฮ์ นักเรียน ปอ ห้า อยู่คนเดียวในห้องวิทยาศาสตร์ เขาเอาลูกปิงปองวางบนโต๊ะ แล้วปล่อยให้มันกลิ้ง
ทันใดนั้นหน้าจอสมาร์ทบอร์ดก็สว่างขึ้น มีเสียงพูดปริศนาดังขึ้นว่า
เจ้ากำลังสงสัยเรื่องแรงเสียดทานใช่มั้ย ถ้าอยากรู้คำตอบเข้ามาเลย
ซากีฟเจอกล่องไม้อยู่บนพื้นทราย มีหุ่นยนต์ชื่อโฟซ่าบอกว่า
ลองดันกล่องดูสิ ว่าจะสามารถขยับได้ไหม นี่เรียกว่า แรงเสียดทานสถิต มันทำให้กล่องไม่ยอมเริ่มเคลื่อน จนกว่าเธอจะออกแรงมากพอ
ซากีฟออกแรงดันกล่องไม่ขยับ เขาออกแรงมากขึ้นกล่องค่อยๆ เคลื่อน ซากีฟลองผลักกล่องบนพื้นน้ำแข็ง กล่องไถลไกลมาก แทบหยุดไม่อยู่ กล่องไม้เดิมไถลลงมาจากทางลาด มาถึงพื้นหินหยาบแล้วค่อยๆ ช้าลงจนหยุด
มันหยุดเองเลย นี่คือ แรงเสียดทานจลน์ มันเกิดตอนกล่องกำลังเคลื่อนที่ ทำให้ช้าลงจนหยุด
ซากีฟเจอลังใบหนึ่งอยู่บนพื้นเปียกน้ำมัน เขาแค่แตะเบาๆ ลังไถลไกลเกือบหล่น
เข้าใจแล้วครับ แบบนี้ถ้าทำครัวที่บ้านต้องระวังมาก ๆ เลย
ซากีฟเจอสไลเดอร์สองอัน อันแรกเป็นพื้นลื่น อีกอันเป็นพื้นทรายหยาบๆ เขาปล่อยรถของเล่นจากด้านบนทั้งสองอันพร้อมกัน รถคันแรกพุ่งลงเร็ว ส่วนคันที่สองไปได้แค่ครึ่งเดียวก็หยุด
พื้นลื่นไปเร็วกว่า ส่วนพื้นหยาบรถหยุดเร็ว เพราะแรงเสียดทานมาก
ยอดเยี่ยม เธอเห็นผลของแรงเสียดทานจริง ๆ แล้ว